อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชานำพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือว่าวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกมาให้ชมกันนะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบ แบบเป็นเหรียญกับแบบเป็นพระกิ่ง เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดแต่ละแบบกัน แบบแรกเป็นเหรียญพระพุทธชินราชลายธงชาติ เนื้อทองเหลืองปีหกสอง ตั้งแต่ปีหกสองก็อายุพระก็ห้าปีแล้ว ปัจจุบันปีหกหก กล่องจะเขียนว่าพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก กล่องเป็นแบบนี้ เป็นกล่องของที่วัดแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญ เนื้อทองเหลืองปีหกสอง เป็นพระพุทธชินราชลายธงชาติ สวยงามมาก ตรงกลางก็เป็นรูปของพระพุทธชินราชนะครับ มีเทวดาอยู่ซ้ายขวา ด้านล่างจะเขียนว่าพระพุทธชินราช อันนี้คือด้านหน้าเหรียญ ด้านข้าง ด้านหลังเหรียญ ด้านหลังเหรียญก็จะมีเขียนวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ตรงกลางก็เป็นยัน ด้านล่างจะเขียนว่าอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก อันนี้ด้านหลังเหรียญ ด้านข้าง เปิดให้บูชาเหรียญละห้าร้อยบาท เหรียญพระพุทธชินราชลายธงชาติปีหกสอง เนื้อทองเหลือง แบบที่สอง จะเป็นพระกิ่ง พระกิ่งพระพุทธชินราชเนื้อตะกั่วชุบทองพ่นทรายปีหกสอง อายุพระก็ห้าปีเช่นกัน เพราะว่าปัจจุบันปีหกหก หน้ากล่องจะเขียนว่าพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก กล่องแบบนี้ เป็นเนื้อตะกั่ว ชุบทองพ่นทราย สวยงามมาก เวลาเขย่าจะมีเสียงดังนะครับ เป็นพระกิ่งพระพุทธชินราช ปีหกสอง เนื้อตะกั่วชุบทองพ่นทราย อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ใต้ฐานตรงอุดกริ่งเนี่ยจะเป็นตัวนะ เวลาเขย่าจะมีเสียงดัง อุดกริ่งไว้ด้านใน เป็นพระกิ่งพระพุทธชินราช สวยงามมาก เปิดให้บูชาองค์ละห้าร้อยบาท ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่สองแปดเก้า ถ้าใครแอดไลน์แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปเราจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ